สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง noon underscore nikki นะคะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมี topic เกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงนิดนึงนะคะ ก็คือว่าแต่งตัวอย่างไรให้ดูเรียบหรูและดูแพงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ คือมันก็แค่เป็นอีกหนึ่งความคิดเห็นเฉยๆนะคะ อย่างเช่นว่าเวลานุ่นเห็นสาวๆอะค่ะ บางคนแบบโอ้โหดูดีจังเลยอะสวยแล้วก็แบบแต่งตัวแล้วดูน่ารักดูมีสไตล์อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบเอ่อพยายามรวบรวมข้อมูลว่าทำไมเราถึงคิดว่าผู้หญิงคนนี้ดูดี ผู้หญิงคนนี้คือหน้าตารูปร่างเขาดูสวยมาก แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่า อืมมันโชว์เยอะไปไหมอะไรเงี้ยค่ะค่ะ ซึ่งนุ่นก็ได้ทำรวบรวมสรุปนะคะ ออกมาจากความคิดเห็นส่วนตัวของเราเองนะคะ นุ่นก็ได้รวบรวมมาด้วยกันทั้งหมด หก อย่างด้วยกันนะคะ เราไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ นุ่นคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับการแต่งตัวนะ คือไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ถ้าแค่รู้จักกาลเทศะนะคะ รู้จักว่าเราไปที่ไหน เราไปกับใคร แล้วก็ไปทำอะไร เนี่ยค่ะ เราเราคำนึงถึงกาลเทศะตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็แต่งตัวให้เข้ากับกาลเทศะ คือนุ่นก็จะบอกว่าคือทุกคนน่ะมันก็จะต้องมีประสบการณ์ผ่านมาว่าเอ่อเราเคยบกพร่องตรงนี้นะ ที่ผ่านมาเอ้ยเราทำอย่างนั้นไปได้ยังไง เราแต่งตัวอย่างนั้นไปได้ยังไง มันก็เคยเกิดคำถามในตัวเราว่าเอออาจจะเป็นเพราะด้วยประสบการณ์ด้วยวัยอาจจะแบบยังเด็กอยู่ยังไม่มีความคิดเอ่อ รอบคอบขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เกิดความผิดพลาดกันได้ทุกคนนะ ซึ่งกาลเทศะค่ะก็อยู่ที่ว่าคุณไปไหนกับใคร อย่างเช่นว่าถ้าสมมุติว่าไปวัดควรจะแต่งตัวยังไงให้ดูดีในในในสถานที่ที่เราไปอะค่ะ คืออย่างเช่นว่าถ้าสมมุติไป ไปวัดแล้วแบบแต่งตัวโอ้โห มันไม่ใช่อ่ะ <laughs> มันก็จะดูไม่ดีถูกไหมคะเนี่ยหรืออย่างเช่นว่าไปเที่ยวกับเพื่อนๆไปไนท์คลับแล้วแบบคุณแต่งตัวแบบอืมเดรสแบบ คลุมแขนยาวคอเต่ากระโปรงยาวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อีกใช่ไหมคะอืมดังนั้นก็ลองเอาไปคิดดูว่า แต่งตัวให้เหมาะกับกาลเทศะนะคะซึ่งตรงนั้นคือเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของการแต่งตัวนะคะ ส่วนข้อที่สองเนี่ย คือถ้าคุณใส่แล้วอ่ะคือคุณมีความมั่นใจแล้วก็ เอ่อ comfortable กับชุดนั้นนะคะ อย่างเช่นว่าพอเคยเคยมีไหมอารมณ์แบบว่าใส่ไปแล้วรู้สึกแบบจะต้องจับ จะต้องแบบปิด จะต้องแบบ อะไรเงี้ยกระโปรงเดินเดินไปมันเลื่อนขึ้นก็จะต้องดึงลงอยู่ตลอดเวลาจะต้องคอยกังวลกับอะไรตลอดเวลา หรือแบบใส่แล้วมันรัดรูปจนเกินไปแล้วเราก็มีความไม่สะดวกแบบคอยจับคอย เอ่อเลื่อนเสื้อผ้าอยู่ตลอดเวลา อันนั้นมันก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะว่านั่นแสดงว่าคุณรู้สึกไม่มั่นใจในชุดนั้น แล้วก็สิ่งที่ออกมาเนี่ยที่เวลาคนเห็นเรามันก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ที่คุณจะต้องมาคอยจับคอยอะไร อยู่ตลอดเวลากับเสื้อผ้านะคะ อันนั้นก็คืออีกข้อหนึ่งนะคะที่ฝากมา ค่ะอย่างที่สามนะคะก็คืออยากให้คุณคุณทุกท่านนะคะใส่ใจในเรื่องของเนื้อผ้านะคะแล้วก็สีของเนื้อผ้าว่า มีเนื้อผ้าที่ดูแล้วดูดีนะคะแล้วก็ สีสันไม่ได้ฉูดฉาดขนาดนั้นไม่ได้เป็นเป็นลายแบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแล้วอ่ะเนื้อผ้าที่ดีมันไม่จำเป็นที่จะต้องแพงนะคะเราแค่ต้องเลือกดูดีๆเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือข้อที่สามเนาะต่อไปข้อที่สี่ค่ะ นั่นก็คือพยายามที่จะรีดเสื้อผ้าของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดหรือว่าเสื้อ เอ่อเชิ้ตหรือจะเป็นกางเกงกระโปรง นะคะก็ขอให้รีดหรือไม่ก็ดูแบบไม่ให้มันยับนะคะ คือเราจะได้ดูดูเนียบขึ้นมานิดนึงนะคะไม่ต้องเนียบขนาดนั้นให้ดูเนียบในแบบกลางๆอะไรเงี้ยค่ะนั่นก็คืออีกข้อหนึ่งนะคะ ส่วนข้อที่ห้าเนี่ย ก็คือขอให้แต่งตัวสำหรับผู้หญิงนะคะหลายๆคนก็ แต่งตัวก็อย่าไปเปิดหมดขนาดนั้นนะคะเหลือเหลือที่ไว้ให้ผู้ชายเขาได้จินตนาการเองบ้างนะคะ คือเดี๋ยวนี้ด้วยโซเชียลต่างๆเนาะเราเราก็ชื่นชมนะคะสำหรับผู้ที่แบบว่า มีรูปร่างที่สวยงามหน้าตาที่สวยงามอะซึ่งเราก็เห็นหลายหลายท่านมากเลยอะเราก็มองแล้วมันก็เพลินดีนะคะแต่ว่าก็แค่อยากจะบอกอันนั้นเขาก็ทำด้วยหน้าที่การงานของเขาเนาะแต่สำหรับผู้หญิงอย่าง เราๆนะคะเราก็แต่งตัวโชว์บ้างก็ดีเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะอย่างเช่นว่าเปิดบนปิดล่างเปิดล่างปิดบนอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่แบบเปิดทุกสัดทุกส่วนอะไรเงี้ยแล้วสมัยนี้อย่างเช่นชุดว่ายน้ำเนี่ยค่ะ โอ้ชุดว่ายน้ำนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งถ้าจะใส่ขนาดนั้นก็ถอดเถอะอะไรเงี้ยมันก็จะมีความคิดขนาดเราเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ โถ แทบไม่ต้องจะจินตนาการเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ผู้หญิงทุกคนนะคะก็ลองอย่าไปโชว์เยอะขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ผู้หญิงทุกคนนะคะอย่าไปโชว์เยอะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ อยู่ที่ว่าคุณทำอะไร ถ้าทำงานก็โอเคเข้าใจ แต่ถ้าสมมุติว่าเอออยากจะใส่เพื่อที่จะไป เอ่อมีเดทกับผู้ชายคนนี้อยากจะยั่วผู้ชายคนนี้อันนั้นก็โอเคเข้าใจ แต่ถ้าสมมุติว่าออกไปในที่ Public ที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ บางทีเราใส่ไปแล้วคืออาจจะมีคนที่แบบ เราไม่ต้องการที่จะให้เขาแสดงความ แสดงความไม่เหมาะสมกับเรา เราก็จะต้องดูตัวเราเองก่อนว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ เราถ้าเราแต่งตัวขนาดนั้นนั่นคือคุณก็จะต้องยอมรับได้ว่าถ้ามีผู้ชายมามองในในลักษณะที่แบบว่าหื่นจ๋าขนาดนั้นคุณก็อาจจะต้องยอมรับเนาะก็จะไปโทษผู้ชายก็ไม่น่าจะได้เนาะเพราะว่าคนเราทุกคนน่ะมันมันมี มันมีนิสัยลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันนะคะการ behave หรือว่าการมีมารยาทของแต่ละคนก็จะต่างกันดังนั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคคุณรับได้นั่นก็คือเรื่องของคุณเนาะก็ก็โชว์ไปแต่ว่าถ้าสมมุติว่า คุณคิดว่าเอ้ยเราอาจจะไม่ไม่เข้มแข็งแข็งแรงขนาดนั้นเราก็ พยายามหรือไม่ก็หาเสื้อคลุมก็ได้ค่ะถ้าอยากจะแบบ โชว์หรืออะไรเงี้ยเราก็มีอะไรเสื้อคลุมติดไปเพื่อที่ในเวลาที่เราไม่ต้องการที่จะแบบเปิดเผยขนาดนั้นเราก็ คลุมร่างกายเราได้ ค่ะแล้วนี่ก็คือข้อที่ห้านะคะสำหรับข้อที่หกนะคะข้อสุดท้าย ในเมื่อเสื้อผ้าได้แล้ว สิ่งที่จะ ควรที่จะดูแลก็คือเมื่อเสื้อผ้าได้แล้วแต่ว่าหน้าผมมันมันมันไม่ไปด้วยกันขนาดนั้นอันนี้มันก็ เอ่อต้องต้องคิดนิดนึงนะคะหรือว่าอ่า เรื่องเครื่องประดับอะไรเงี้ยเครื่องประดับก็อย่างเช่นแว่นตา แล้วก็นาฬิกากระเป๋ารองเท้าอะไรเงี้ยค่ะก็ดูให้มันแบบ ไปไปด้วยกันนิดนึงนะคะ และนั่นก็คือสิ่งที่นุ่นนำมาฝากกันวันนี้นะคะก็หวังว่าหลายๆท่านอาจจะได้ไอเดียบ้างนะคะเราก็ไม่ได้บอกว่าเราแบบแต่งตัวดีขนาดนั้นเพียงแต่ว่าจากที่เราสังเกตนะคะแล้วก็สิ่งที่เราเห็น แต่ว่าเชื่อเถอะว่า <laughs> ตัวนุ่นเองนุ่นก็พลาดมาหลายครั้งค่ะทุกคนนะมันพลาดกันหมดค่ะแต่ว่าก็พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นในทุกๆวันเนาะบางทีมันก็ไม่ใช่ที่จะสามารถดีขึ้นแบบหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนั้นนะคะมันก็อยู่ที่เราเก็บเกี่ยวสะสมประสบการณ์สิ่งที่เราเห็นพบเจอแล้วเราได้นำเอาสิ่งเหล่านั้นเอามาคิดแล้วก็ มาเก็บไว้ในใจว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น หรือว่าเอ้ยเราควรจะทำอย่างนั้น อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่เอามาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับฟังรับชมกันนะคะ ช่องของนุ่นเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์เท่านั้นเอง วันๆหนึ่งที่เราเอาประสบการณ์มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะใน ยู เอส เอ ค่ะ แล้วขอให้เพื่อนๆนะคะรักษาสุขภาพแล้วก็มีความฝันนะคะ แล้วก็ไปให้ถึงฝันตั้งมั่นมุ่งมั่นนะคะ ไปให้ถึงจุดๆนั้นให้ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับผู้ที่ติดตามกันมานะคะ จนถึงช่วงสุดท้ายของรายการนี้เลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นุ่นด้วยนะคะสำหรับ ผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมกัน แล้วก็เป็นแฟนติดตามกันมาอยู่เป็นประจำนะคะ แล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ